สวัสดีค่ะ วันนี้แม่ซีจะชวนเพื่อนๆทำก๋วยจั๊บญวนนะคะ สูตรนี้อร่อยมากๆเลยค่ะ เหมาะสำหรับทำทานในครอบครัวหรือจะทำขายก็ดีนะคะ เดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมแล้วก็วิธีทำกันเลยค่ะ
ขั้นตอนแรกเรามาทำน้ำซุปกันก่อนนะคะ ส่วนผสมที่แม่ซีจะใช้ตัวแรกเลยก็คือกระดูกหมูอ่อนนะคะ วันนี้แม่ซีซื้อมา1กิโลค่ะ ตามมาด้วยกระดูกเล้งนะคะ ช่วยเพิ่มความหอมให้กับน้ำซุป แม่ซีใช้500กรัมค่ะ 2ตัวนี้นะคะนำไปขยำเกลือแล้วก็ล้างน้ำจนสะอาดให้หายคาวหายเมือกเลยค่ะ หัวไชเท้าหั่นแว่นเพิ่มความหวานให้กับน้ำซุป1หัวนะคะ กระเทียมจีนบุบพอแตก ซีอิ๊วขาว เห็ดหอมสด หรือใครจะใช้เป็นเห็ดหอมแห้งก็ได้ค่ะ แต่ให้ไปแช่น้ำก่อนนำมาปรุงนะคะ รากผักชีบุบ พริกไทยขาวชนิดเม็ดบุบพอแตกนะคะ เกลือป่น น้ำตาลกรวด สำหรับอัตราส่วนทั้งหมดแม่ซีพิมพ์ไว้ให้ในคำอธิบายใต้คลิปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปอ่านกันได้ค่ะ มาเริ่มทำน้ำซุปกันค่ะ โดยการตั้งหม้อใส่น้ำเปล่าลงไปประมาณ4ลิตรนะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟแรงได้เลยค่ะ จากนั้นก็ใส่กระดูกหมูลงไปเลยค่ะ ไม่ต้องรอให้น้ำเดือดนะคะ ตามด้วยกระดูกเล้งค่ะ กระเทียมบุบนะคะ เกลือป่น รากผักชี น้ำตาลกรวด จากนั้นก็รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแบบนี้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆปรับไฟลดลงค่ะ จากไฟแรงนะคะ ให้ปรับมาเป็นไฟกลางหรือว่าไฟกลางค่อนอ่อนค่ะ จากนั้นก็ช้อนฟองขาวๆทิ้งให้หมดนะคะ ฟองพวกนี้เป็นฟองคราบเลือดหรือว่าคราบไขมันต่างๆนะคะ ทิ้งให้หมดเลยค่ะ พอเราช้อนฟองทิ้งจนหมดแล้วก็ใส่พริกไทยบุบค่ะ ซีอิ๊วขาวนะคะ เห็ดหอมค่ะ และสุดท้ายหัวไชเท้านะคะ เราจะเคี่ยวน้ำซุปไปเรื่อยๆนะคะ โดยการใช้ไฟกลางค่อนอ่อนหรือไฟอ่อนค่ะ ห้ามใช้ไฟแรงเด็ดขาดนะคะ ไม่งั้นน้ำซุปจะไม่ใสค่ะ และใช้เวลาในการเคี่ยวประมาณ1ชั่วโมงถึง1ชั่วโมงครึ่งนะคะ ขึ้นอยู่กับว่าอยากได้ความเปื่อยของกระดูกหมูมากน้อยขนาดไหนนะคะ แล้วก็ระหว่างการเคี่ยวถ้ามีฟองลอยขึ้นมาแบบนี้ พยายามช้อนออกไปเรื่อยๆจนหมดนะคะ ระหว่างที่เรารอเคี่ยวน้ำซุปนะคะ เราก็จะมาเจียวหอมแดงกันค่ะ ใส่น้ำมันลงไปกะว่าให้ท่วมหอมแดงนะคะ จากนั้นเปิดแก๊สใช้ไฟกลางค่อนอ่อน รอให้น้ำมันร้อนค่ะ พอน้ำมันร้อนก็ใส่หอมแดงลงไปเลยค่ะ เจียวจนกระทั่งเหลืองกรอบนะคะ เนี่ยนะคะ เจียวให้เหลืองประมาณนี้ค่ะ จากนั้นก็ยกลงไปเทใส่ภาชนะแยกน้ำแยกเนื้อไว้นะคะ จากนั้นก็ใช้กระทะใบเดิมนะคะ เราจะมาคั่วพริกน้ำมันกันต่อค่ะ ใส่พริกป่นลงไปนะคะ ปริมาณตามชอบได้เลยนะคะ จากนั้นก็ใส่น้ำมันหอมเจียวที่เราทำไว้อะค่ะ ใส่ลงไปให้ท่วมค่ะ ประมาณนี้นะคะ เปิดแก๊สใช้ไฟอ่อนค่ะ จากนั้นก็คั่วไปเรื่อยๆนะคะ จนกระทั่งพริกเนี่ยหอมค่ะ ถ้ารู้สึกว่าน้ำมันน้อยเกินไปก็สามารถเติมได้นะคะ เนี่ยนะคะคั่วจนพริกมีสีเข้มขึ้นแล้วก็ส่งกลิ่นหอมก็เป็นอันใช้ได้ค่ะ ปิดแก๊สนะคะ ยกลงตักใส่ถ้วยได้เลยค่ะ มาต่อกันด้วยการทำหมูสับปรุงรสนะคะ วันนี้แม่ซีจะใช้เป็นหมูบดธรรมดาเนี่ยค่ะ 500 กรัมนะคะ ใครไม่ชอบหมูสับจะใช้เป็นหมูเด้งแบบนั้นก็ได้นะคะ ส่วนการปรุงรสแม่ซีจะปรุงรสแบบอ่อนๆเท่านั้นนะคะ ไม่ได้ปรุงให้จัดจ้านอะไรมาก แค่พอให้มีรสชาตินะคะ ถ้าใครมีสูตรปรุงอยู่แล้วเนี่ยก็สามารถปรุงรสตามตัวเองชอบได้เลยนะ ใส่ไปเลยค่ะ ใครจะใส่ผงชูรสก็ได้ไม่ว่ากันนะคะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ ตอนนี้แม่ซีก็เคี่ยวน้ำซุปครบเวลาแล้วนะคะ เคี่ยวไปทั้งหมด1ชั่วโมงครึ่งค่ะ ให้ดูนะคะ น้ำซุปเป็นสีทองใสเลยค่ะ จากนั้นเราก็ชิมรสได้เลยนะคะ เข้มข้นกลมกล่อมเลยค่ะ แต่ถ้าใครชิมแล้วรู้สึกว่าเข้มข้นจนเกินไปนะคะ สามารถเติมน้ำเปล่าลงไปอีกได้ค่ะ หรือรู้สึกว่าขาดเค็มก็ให้เติมเกลือ ขาดหวานก็ให้เติมน้ำตาลกรวดนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราจะพักน้ำซุปส่วนนี้ไว้ก่อน ขั้นตอนต่อไปเราจะไปต้มก๋วยจั๊บกันค่ะ ก่อนจะไปต้มก๋วยจั๊บนะคะ เดี๋ยวแม่ซีให้ดูวัตถุดิบนิดนึงค่ะว่ามีอะไรบ้าง ตัวแรกเลยก็คือหอมเจียวนะคะ ที่เราทำไว้เมื่อกี้ ตามมาด้วยหมูยอค่ะ จากคลิปหมูยอโฮมเมดที่แม่ซีทำไว้ ใครยังไม่ได้ดูนะคะ ให้คลิกไปดูด้วยค่ะ รับรองว่าอร่อยมากๆเลยนะคะ หมูสับปรุงรสที่เราทำไว้เมื่อกี้เช่นกันนะคะ เลือดหมูหรือว่าเลือดไก่ก็ได้ค่ะ หั่นเป็นชิ้นขนาดพอคำ จากนั้นก็ไปต้มในน้ำเดือดสักประมาณ 5 นาทีค่ะเห็ดหอมสดหั่นชิ้นบางนะคะ เส้นก๋วยจั๊บญวนค่ะ เพื่อนๆสามารถเลือกเป็นยี่ห้อตามที่ตัวเองชอบได้เลยนะคะ ส่วนแม่ซีใช้ยี่ห้อนี้ค่ะ ซื้อมาจากแมคโครนะคะ พริกขั่วน้ำมันค่ะ แล้วก็สุดท้ายเลยก็คือผักชีแล้วก็หอมซอยค่ะ หรือใครจะใช้เป็นผักชีฝรั่งแบบนั้นก็ได้เช่นกันนะคะ แม่ซีจะต้มก๋วยจั๊บทีละชามนะคะ เราก็ตักน้ำซุปลงไปในหม้อเล็กเลยค่ะ แล้วก็เปิดแก๊สใช้ไฟกลางได้เลยค่ะ พอน้ำซุปเดือดเราก็จะใส่หมูสับปรุงรสนะคะ ปริมาณตามชอบได้เลยค่ะ ตามด้วยหมูยอค่ะ เลือดนะคะ และเห็ดหอมค่ะ ส่วนเส้นก๋วยจั๊บญวนนะคะ แม่ซีจะนำมาล้างน้ำเย็นค่ะ เส้นจะได้ไม่ขาดง่ายนะคะ อีกอย่างการล้างน้ำเย็นนะคะ จะทำให้ก๋วยจั๊บเนี่ยน้ำไม่ข้นจนเกินไปค่ะ ล้างแค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็ขึ้นมาสะเด็ดน้ำค่ะ พอน้ำซุปเดือดพล่านอีกครั้ง เราก็ใส่เส้นลงไปได้เลยนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะ ประมาณ1กำมือเท่านั้นค่ะ เราจะต้มด้วยไฟกลางไปเรื่อยๆจนกระทั่งเส้นสุกนะคะ วิธีการเช็คก็คือตักขึ้นมาดูค่ะ ให้ผิวนะคะ มีลักษณะขาวใสค่ะ ส่วนด้านในเนี่ยเป็นสีขาวขุ่นนิดๆก็ใช้ได้แล้วค่ะ โอเคค่ะ สุกประมาณนี้ใช้ได้แล้วนะคะ แม่ซีก็จะปิดแก๊สเลยค่ะ จากนั้นไปเทใส่ชามเสิร์ฟกันเลยนะคะ ตักซี่โครงอ่อนมาใส่สัก2ชิ้นนะคะ โรยด้วยหอมเจียวค่ะ ต้นหอมผักชีนะคะ และพริกขั่วน้ำมันตามชอบค่ะ ส่วนเครื่องปรุงอื่นๆนะคะ เพื่อนๆสามารถเติมได้ตามชอบเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นน้ำตาลทราย น้ำส้ม หรือว่าน้ำปลาค่ะ เดี๋ยวเรามาลองชิมกันเลยนะคะ หอมมากๆเลยค่ะ ชิมเส้นนะ สำหรับแม่ซีนะคะ ชามนี้ให้เติมน้ำตาลทรายอีกหน่อยน้ำส้มอีกนิด อร่อยเลยค่ะ ไม่ต้องเติมน้ำปลาแล้วนะคะ เด็ดมากๆค่ะ อยากให้ลองทำดูเป็นเมนูอีกหนึ่งเมนูที่แม่ซีแนะนำค่ะ หวังว่าเพื่อนๆคงจะชอบคลิปนี้กันนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ซีในการทำคลิปต่อๆไปด้วยค่ะสำหรับวันนี้ขอบคุณทุกคนมากนะคะ สวัสดีค่ะ